สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถ Japan แท้ๆ1คันครับแต่หลายๆคนบอกว่ามันก็แค่ Honda Jazz เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้ารถ Honda ที่เป็น Honda ฮิตที่สุดในประเทศไทย 1 รุ่นครับแต่ตอนนี้ปิดรายการขายไปเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไม Honda Jazz ถึงไม่ได้ไปต่อได้เป็น City Hatchback City Turbo ธรรมดาครับแต่ผมเองยังมีความข้องใจอยู่ครับว่าทำไมไม่เอา Jazz ตัวใหม่มาขายครับงั้นคันนี้พิเศษอย่างไรถึงมาอยู่ที่ 300 Garagelife Showroom ครับเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะครอบครองมันจริงๆครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะผมเคยทำโปรเจกต์รถ Honda Jazz รุ่นนี้ไปแล้วที่ทำเป็น GE Minor Change เป็นรถตัวนอกนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าคันนี้คือ Honda Jazz Japan Jazz Japan คืออะไรต้องย้อนกลับไปปี 54 ช่วงน้ำท่วมครับโรงงาน Honda พังพินาศนะฮะโดนน้ำท่วมไปชุดใหญ่ครับทำให้รถขาดสต็อกครับ Honda เลยดีดนิ้วครับสั่งรถจากญี่ปุ่นเข้ามาเป็น Honda Jazz Japan GE ครับและมีสีพิเศษคือคันนี้ครับเป็นสีส้มที่เฉพาะรถตัวนี้เท่านั้นนะฮะตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าฮือฮามากๆตอนที่เข้ามาเนี่ยคือการที่คุณจะได้ขับแจ๊สที่เป็นรถจากญี่ปุ่นจริงๆอ่ะต้องจ่ายมูลค่าค่อนข้างเยอะแต่วันนั้นสามารถที่จะได้ขับแจ๊สในราคาที่แพงกว่านิดหน่อยและได้ออปชั่นมากขึ้นและเป็น limited ด้วยณวันนี้ราคาไม่ลงเลยและหลายๆคนอยากจะครอบครองหารถที่สภาพดีๆคันนี้ตอบโจทย์ครับพูดมาเยอะแล้วโมมาเยอะแล้วสำหรับ Honda Jazz คันนี้ครับเป็น Jazz Japan นะฮะปี 2012 รถคันนี้ครับเป็นสีส้มเดิมจากโรงงานราคาออกห้างประมาณเกือบ 800,000 ครับแต่วันนี้ราคามือสองผมขายต่ำที่สุดในตลาดในราคาตัวสีส้มนะครับปกติคันละ 400,000 กว่าวันนี้ผมขายในราคา 399,999 บาทครับหลายๆคนฟังแล้วตกใจแต่อันนี้มันคือ Honda Jazz Japan ครับที่สำคัญครับรถรุ่นนี้ไมล์แบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆไมล์ 70,000 กิโลมือเดียวประวัติศูนย์ครบครับพร้อมชุดแต่ง Mugen รอบคันเรามาดูความแตกต่างแล้วกันว่า Honda Jazz ธรรมดากับ Jazz ตัวในไทยทั่วไปแตกต่างกันอย่างไรครับเริ่มจากไฟหน้าครับไฟหน้านี้เป็นไงเป็นไฟหน้าซีนอนจากโรงงานครับแต่ไฟหน้าอันเดิมมันเป็นไฮโดรเจนนะสีส้มๆนะฮะมันก็แบบจะดูแบบว่าไม่ cool เท่ากับคันนี้ครับคันนี้สีพิเศษด้วยครับเป็นสีส้มนะฮะซึ่งถ้าคุณไปญี่ปุ่นคุณจะเห็นสีส้มตรงนี้เขาเรียกว่าส้ม RS นะฮะคันนี้สีส้มสวยมากและมีแค่เฉพาะรถล็อตนี้เท่านั้นนะฮะกันชนหน้าแบบชุดแต่ง Mugen รอบคันมันจะเป็นรุ่น SV ตัวท็อปคันนี้คือตัวท็อปอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะกันชนหน้าพ่วงด้วยนี่ครับลิ้นแต่งของ Mugen รอบคันแล้วรถคันนี้นะฮะมีเซ็นเซอร์หน้ามาจากโรงงานให้ด้วยแต่ชุดแต่งมันบางอยู่นะครับอ่ะมาถึงในส่วนของล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานครับก็เป็นล้อแม็กสเปคของตรงรุ่น Japan ครับแต่ถ้าสมมติหลายๆคนก็จะไปเปลี่ยนเป็นพวกล้อ Minor Change 10 ปี Anniversary เอาล้อ RS แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ รถคันนี้นะฮะ สภาพสวยกริบนะฮะเอารถมีเก็บสีบ้าง ต้องบอกเลยว่าตอนมาพวกสกงสเกิร์ตมีรอยเราจากการเก็บให้ แต่ยังมีบางจุดที่เราเหลือ first paint ไว้ให้สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถแบบเดิมๆกริบๆนะครับเรามาดูในส่วนภายในครับ คันนี้พวงมาลัยนะฮะเดิมจากโรงงานเป็นหนังนะฮะหนังแท้นะฮะแล้วก็บวกด้วยสิ่งที่เป็นจุดหลักของรถ Honda Jazz Japan ครับที่ผมเคยนำรถไทยมาแปลงนะแล้วก็ปวดหัวมากกว่าจะแปลงจบกว่าจะอะไรจบนะฮะแล้วก็รื้อเยอะมากต้องรื้อระบบองค์แอร์นั่นคือระบบแอร์ออโต้เป็นเฉพาะรถตัวท็อปเท่านั้นจอเนี่ยมีจอ Pioneer มาจากโรงงานวิทยุเดิมจะเป็น2ดินนะทั่วไปแต่คันนี้เป็นจอ Pioneer จากโรงงานนะครับไมค์ส้มหัวเกียร์เป็นหนังแท้ด้ายส้มเบาะก็เป็นลายพิเศษเฉพาะตัว Jazz Japan นี้เท่านั้นนะฮะโดยรวมของภายในเนี่ยระบบหรือต่างๆเนี่ยจะใกล้เคียงกับรถไทยนะฮะแต่เขาบอกว่าการประกอบวัสดุต่างๆ นั่งแล้วจะรู้สึกว่าเป็นรถ Japan ที่มันละเอียดและก็เนียนกว่าตัวรถที่เป็นตัวธรรมดา แต่ส่วนตัวผมขึ้นไปนั่งผมก็รู้สึกว่าแค่ขึ้นไปขับบนรถสีส้มอ่ะมันก็อิ่มแล้วมันก็อินมากๆแล้วสำหรับคนที่ชอบ Honda Jazz และเป็น Jazz Japan นะครับรถซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่ออย่างแน่นอนครับสบายใจได้ มาด้านหลังครับ ด้านหลังนะฮะก็คือกันชนหน้ากันชนหน้าเป็นตัวท็อปและกันชนหลังก็เป็นตัวท็อปมีตัวนี้ฮะเซ็นเซอร์ครบหมดจากโรงงานพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น Mugen รอบคันคันนี้ด้านหลังนะสวยๆพร้อม wing หลัง Mugen ด้วยนะฮะคันนี้ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่ใช่แค่ตัวรถที่บอกว่าไมล์น้อยแล้ว ตัวรถ body ตัวถังสวยกริบไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับเม็ดอาร์คที่เดิมทุกจุดนะครับเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะฮะอ่ะพวกกล่องสัมภาระทุกอย่างมีครบหมดนะครับแล้วก็ซอกในเดิมตัว body ด้านในไม่เคยมีพ่นสีถึงโครงสร้างในใดๆทั้งสิ้นครับซึ่งการันตีว่าคันนี้สวยจริงนะฮะไมล์70,000กว่ากิโลหายากมากส่วนใหญ่ Honda Jazz รุ่นนี้จะไมล์แบบแสนกว่า 200,000 หมดแล้วนะครับด้วยเพราะเป็นรถที่สามารถใช้ Daily Use ได้ทุกวันนะครับมันก็เลยทำให้ตอบโจทย์ว่าการที่ขับขี่ได้ทุกวันทำให้ไมล์มันเยอะมากๆนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกัน เครื่องยังคงความเป็นเหมือนแจ๊สทั่วไปแหละเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีครับแต่รถคันนี้ body สวยฝาโปรมีการแกะขยับเพื่อเก็บสีครับแต่สติกเกอร์เดิมจากโรงงานครบหมดมอกครบหมดนะฮะในส่วนของซอกในเดิมจากโรงงานเครื่องไม่มีเยิ้มรถสภาพสวยคันหน้าเดิมหมดครบหมดทุกอย่างแล้วเป็นสีส้มแท้จากโรงงานสติกเกอร์ทุกอย่างครบหมดปิดฝาโปรงดังกรึบเลยนะฮะใครที่สนใจรถ Honda Jazz Japan คันนี้สนนราคาที่ไม่แพงครับ 399,999 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ 303,000 302,000 อยู่เครดิตของลูกค้าครับผมให้warranty ไปเลย 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆพร้อมสไลด์ออยคุณฟรี 24 ชั่วโมงครับกับรถ Honda Jazz คันนี้ใครที่สนใจง่ายนิดเดียวครับ กดโทรมาเลยฮะ 0852504444 Line Official ของโชว์รูมครับ @300_garagelife ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมที่จะ support พวกเราครับ ง่ายนิดเดียวครับ คอมเมนต์ด้านล่างสามารถ #FC300 เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และสามารถกดติดตามทุกช่องทางเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเล่าให้ฟังจนจบ พร้อมกับเสนอขายให้คุณเพื่อตัดสินใจว่าอยากจะไปครอบครองรถ Honda Jazz Japan แท้ๆสักหนึ่งคันในชีวิตไหมครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับวันนี้แชมป์300 ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าจะหารถ Honda Jazz Japan สักคันคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่เลยครับ